ยอดมะขามนะคะ ยอดมะขามอ่อน สุดยอดสมุนไพรไทยอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาติดตามชมกันนะคะ วันนี้ เมนูข้าวหมดหม้อจะเป็นอะไร ยอดมะขามอ่อน ล้างไส้ดีนะ กำจัดมลพิษ ปรับมลภาวะในลำไส้ในร่างกายเราให้สะอาด ด้วยผักนะคะ รังนมหมูอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่างสรรหา
ต้องไปให้ไว
อืมมีเฉพาะแม่หมูเท่านั้น ไม่งั้นเกิดศึกแย่งชิงรังนมหมู ทั้งนุ่มทั้งกรอบหนุบหนับ อ๋อทีเดียวหมดใช่ไหม
หมดไง
เดี๋ยวระหว่าง ระหว่างอบก็พรมพรมได้เนาะ
ใช่เราจะเก็บไว้
เพื่อความชุ่มฉ่ำ ตั้งเวลา
ยี่สิบนาทีก่อนเราค่อยเปิดดู เราจะไม่ให้มันแข็งเกินไปแล้วเราจะไม่ให้มันแห้งเกินไป คลุกตะไคร้ค่ะตอนนี้ คลุกให้แหลก
เมนูอันนั้นชื่ออะไรคะ
นี่นะคะนี่เป็นไก่ต้ม ใบมะขามอ่อน
อืม ไวมากผ่านไปแล้วสิบนาทีแป๊บเดียว
โอ้เราต้องทำจิ้มแจ่วเลยนะ
อะไรบ้างคะข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะแล้วก็ข้างล่างเป็นหอมนะคะ
หอมแดงเหรอคะ
หอมแดงค่ะโดนบังไปหมดแล้ว
อ๋อ นี่ค่ะ เครื่องต้มยำนะคะเน้นๆ โอ้อันนี้พรมน้ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เหมือนตอนที่เขาปิ้งไก่อะเนาะเขาก็จะพรม
ใช่
ปิ้งเขาเรียกบาร์บีคิวอะไรพวกเนี้ยอบปิ้งย่างก็คอยพรม
เห็นตะลุงมันเอาอะไรมาทะเมื่อก่อนจะเป็นใบเตยเนาะแม่เนาะ เห็นนะจะเป็นใบเตย
อ่า คุณปลาทอดนะคะ อืมนั่นเลยค่ะ อืม
อืมเกือบแล้วเกือบเอาก้างลงไปทอดแล้ว
มาแล้วเหรอคะเชฟ
มาแล้วค่ะ ชิ้นเบ้งๆเลยค่ะ ต้องหั่นอย่างนี้นะถึงจะกินอร่อยหั่นยาวๆอย่างเงี้ย
ชิมดูสิคะลองชิมจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บให้ดูสัก คำสิคะ
จิ้มแจ่ว
ค่ะ อือหื
อื ม
อ ชิมนะคะชิม
ชิมซิเป็นอย่างไร
เป็นเยี่ยงไร
เป็นอย่างไร
นี่ค่ะ อืมโคตรโผอีกแล้ว
เดี๋ยวคนแจ่วก่อน
แจ่วปรุงใหม่แล้วนะจ๊ะ
บอกเลยทำยังไงก็อร่อย
เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มแล้วค่ะ
เมนูต้มบักขามต้มยอดบักขามอ่อน
ต้มบักขามอ่อน
เกลือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้
ครึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนชาโดยประมาณ
ทีนี้นะคะเราก็จะ
ใส่เครื่อง
ใช่แล้วเราจะเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดไฟกลางๆแล้วเราก็จะคั่วไก่ให้ตึงก่อน ลำแน่นอนวันเนี้ย ลำค่ะ
คั่วกับน้ำไก่ คั่วกับน้ำไก่ก่อน ให้ให้ไก่สุกจากน้ำของตัวเอง
ใช่ค่ะ
คั่วกับเครื่องแกง
เดี๋ยวลองวางนะคะ
อืมไก่เวลาคั่วกับเครื่องต้มยำ หอมมากๆเชฟ
ตัดลูกให้เป็นผู้ใหญ่
เป็นลูกมือของเชฟแล้ววันนี้เป็นผู้ช่วยเชฟ ช่วยกันคนละไม้ละมือ
เราจะไปกินข้าวกันค่ะไม่ไหวแล้ว อีกแล้ว
มันไม่มีอะไรติดช้อนอย่าเคาะ
เริ่มมาตัวเราใส่น้ำได้เลยค่ะ
อ๋อ ใช้เราใช้น้ำร้อนเติมเลยนะคะ
จะได้ใช้เลย
เราจะได้ไม่เสียความร้อน
ใช่
ถ้าเราใส่น้ำเย็นลงไป เขาก็จะเริ่มต้น นานกว่าที่ควรจะเป็น ต่อไปเป็นอะไรคะ เครื่องในใช่ไหมคะ
เครื่องในค่ะ
จัดไป
มีตับไก่บ้านนะคะมีขิง
ที่สำคัญคือเชฟชอบค่ะ เชฟชอบเครื่องในมากค่ะ โดยเฉพาะกลิ่น lover ค่ะ คุณย่าคิดถึงซ่ายอดมะขามของคุณยาย ซ่ายอดมะขามเชียงใหม่ ลำดับสุดท้ายเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ ขาดไม่ได้
ยอดมะขามอ่อน พร้อมกับใบมะกรูดฉีกเหรอคะ
ใช่ค่ะใบมะกรูดฉีก
โอเค ลองชิมสิคะว่าความเปรี้ยวออกหรือยัง
อุ้ย สีเปลี่ยนเลยอะ
ความเปรี้ยวจะออกหรือยัง เอาความเปรี้ยวธรรมชาติของยอดมะขามนี่แหละ เราไม่ต้องปรุงมะนาวละ ดูแล้วเชฟหิวตาลายละ
อืมถือว่ารู้ใจ
เชฟหิวตาลายแล้วค่ะ นั่น
ไปสอบประวัติที่ โรงพักด้วย
อื ม อืม อืม
เยี่ยมไหมคะ
สุดยอดค่ะ เมนูเจริญอาหาร
โอ้ยแม่เริ่มเปรี้ยวแล้ว ถ้าเคี้ยวอะนะเปรี้ยว
สุดยอด สุดยอด
เป็นไง
สุดยอด คือมันหอม หอมยอดมะขามแล้วยอดมะขามทำให้รสชาตินัวขึ้น
อืมได้ว่ะ
อืม อันนี้คือ รังนมย่าง
อ๋อ
นี่นะคะ เมนูที่ชอบ อืม น้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ต้องมาอย่างเงี้ยเอาแล้วจืด
นี
ตอ่นทำความ